ที่มัสยิดดารอสอาดะ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ Pnn ท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ องคมนตรี เป็นประธานเปิดงานโครงการวัฒนธรรมสัมพันธ์ไทยมาลายู จากลุ่มน้ำปัตตานีสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา 224 ปี โดยมีนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายบุญเลิศฟักสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวง พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการให้การต้อนรับ โครงการวัฒนธรรมสัมพันธ์ไทยมาลายู จากลุ่มน้ำปัตตานีสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา 224 ปี ณ บ้านปากลัด เป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น และจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมชุมชน มุสลิมบ้านปากลัด นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมที่หลากหลาย ซึ่งจะก่อให้เกิดความสมานฉันท์ โครงการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดดารอสอาดะ ศูนย์ข้อมูล เครือญาติมุสลิมมาลายูลุ่มน้ำเจ้าพระยา สโมสรมาลายูลุ่มน้ำเจ้าพระยา และศูนย์อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และสิ่งแวดล้อมจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักข่าว PNN News รายงาน